แบบใหม่
แต่บันไดนี้เรามีแล้วไปยืมสกลนครมาฮะตรงบันไดนี้
สำหรับที่หมายเนี่ยจะอันนี้สร้างเพิ่มก็คือได้ไปยืมของสกลนคร
ครับ
สำหรับนั้นไว้แล้ว
ตรงนี้ตอนที่เสด็จลงจากเครื่องแล้วก็มาเสด็จลงมาแล้วก็นั่งวีลแชร์ทีนี้วีลแชร์เราเตรียมแล้วเนาะ
วีลแชร์ท่าน
ท่านเอามาท่านเอามาท่านมาเองท่านมาเอง
กำลัง
ที่หมดเลยเนี่ย
ตัวที่วาดลงไป
ตรงโรงอาหารนี่จะเป็นหน่วยแพทย์ครับ
อ๋อ
หน่วยแพทย์แล้วก็
จอดตรงไหน
ก็จะ ขยับขึ้นมาถึงเสาเลยแล้วอีกเต็นท์หนึ่งไปนี่เลย แต่ถ้าไม่ติดมันจะพอดี ต้องขึ้นมาถึง
อ๋อขยับมาหน้าเสาใช่ไหม
ขยับมาถึงเสาแล้วอีกต้นหนึ่งเสาสองเต็นท์ถ้าตรงนี้มันเป็นตรง ลงเลยนะฮะ
ต้อง
แจกเล่นตามมาทางนี้แจกไปตามธรรมเนียมนะ
ต้องยังไงก็ต้องบังตรงเนี้ย คือต้องขนาดเดียวกันหมดนะ จุดที่ไม่เสด็จใช่ไหมจุดที่เสด็จเลย รับเสด็จจุดต่างๆนะครับตั้งแต่สนามเฮลิคอปเตอร์จนกระทั่งถึงที่ประทับสอง มีการเตรียมการ ไป จะถึงวัน รับเสด็จก็คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ก็ท่าน นายแพทย์วันที่ 8 มกราคมก็ได้มาสำรวจพื้นที่จัดเตรียมสถานที่ ของการจัดพื้นที่รวมถึงการ ให้กับผู้ รับผิดชอบ เพื่อเตรียมแล้วก็ ทราบว่า ได้เลย เลื่อนออกมาเป็นวันที่ 10 ก็ขอไปวาระที่ 2 รายงานการประชุมครั้งที่แล้วนะครับผมขอไปวาระที่ 3 จังหวัด
จังหวัดอุดรธานี ท่านผู้ร่วมทุกท่านนะครับเป็น พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าลูกนะครับก็มีการประชุมตระเตรียมในเรื่องของคณะที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้ มีการมอบ มีการ